มาแล้วมาแล้วมาแล้วพบกับช่องครั้งเดียวนะครับนะ มีรถแปลกมานะครับนะโอ้ย สั่งซ่อนเจ้าสั่งได้สั่งอย่างอยู่บ่
นะครับ
เจ้าได้สั่งอย่างอยู่บ่
บอ
เคอรี่คือมาส่งของมานี่
ส่งสาย
หึกำลังเข้ามากำลังเข้ามา
โอ้
เฮ้ยเนาะ
ทุกวันทุกวันประจำ
เอ้ยอะไรจะขนาดนั้น ตอนนี้มีพนักงานเคอรี่นะครับ สงสัยระยะหลังๆมานี่ มาแล้วครับโอ้ยเคอรี่เอา ปอโทโทโท โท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  นึกว่าพนักงานเคอรี่บ่แม่นเนาะ จึงปึงจึงปึงจึงปึงมาแม่ง
อะเคอรี่อยู่บ่แม่นบ่
อืม ตอนนี้พี่สั้นก็ มาส่งท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปไว้เลยไปไว้นำลุงสีเลยลุงสีจะได้แยกออก
จ้า
นะครับนะนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ บ้านตู้คอนเทนเนอร์ ส่วนช่างซ่อนก็จะใส่เสื้อแขนยาวนะครับนะ ทำงานอย่างชิวๆ เนาะช่างซ่อนเนาะ ไม่มีที่ไหนและอากาศดีเท่าห้วยหวดแม่นบ่ แดดไหมแดดไหม
ไม่แดด
ไม่แดด โอ้ อันนี้แดดไหมแดดไหม
ไม่แดดไม่ร้อน
บ้าโถเขาคือว่าคือกันแทนอมัน ตรงนี้ก็
หนาว
หนาวแม่นบ่
แม่นค่ะ
เดี๋ยวก็จะแยกอุปกรณ์ออกมานะครับนะเพราะว่าสั่ง ทุบ เห็นไหมหนูนะ
กำลังสิไปซื้อกำลังสิไปซื้อ
หนูนะ พี่บอกแล้วร้านนั้นนะถ้าไปซื้อเราไปซื้อนะหมดทุกอย่าง แป๊บหมดแล้วแป๊บแกกาว กาวทาท่อก็หมดแล้ว ตัวนี้ของลุงศรีปะ
นี่ก็ใส่กระตารถนั้นยายซื้อมา
เอาบะ โอ้ โอ้ ตกใจเบิด
หยังอะ
ลืมว่านางไม้ โอ้เห็นยังนี่
เก็บขยะ
เก็บขยะบ่แม่นไผคือสายพรมสายไฟนี่คือ
จับไผ
ทิมถูทีบแท้นี่ ฮ่าฮ่า ชอบเป็นภาระสังคมเนาะ หนาว
อยากเก็บเลย
โอ้ยเนาะโอ้โหสายไฟครับ อ่ะก็ ในช่วงทำมันต้องต้องทำเร็วนะครับนะคิดเร็วทำเร็วช้าไม่ได้อึดอัดไม่ได้ หลังจากนะครับแม่บ้านสั้นไปซื้อของมาแล้วครับนั่นก็จะทำในจุดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น เส้นทางขนอุปกรณ์ไปทำ นะครับ มีการ ทำเรื่องนะครับ ส่งมาก็เลย ต้องมาดูนะครับว่ามีอุปสรรคอะไร ขวางทางเต็มๆเลยครับกลางลำเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะขยับท่อตัวนี้เข้ามาชิด ผนังตัวนี้ครับนี่ ก็ทีมงานลุงปานลุงศรีจะได้ทำงานแบบ คล่องขึ้นนะครับ ขุดแล้วก็จะฝังฝังแล้วก็จะต่อท่อเข้าไป นะครับ ซัมนี้พอดีแม่นบ่ครับสี่สิบเซนนี่ ซัมพอดีซัมอิฐบล็อกบ่ อ๋อ
สี่สิบห้าสิบหกสิบสี่สิบเจ้าก็มี
อ๋อครับ
แต่แต่ขุดหลุมนี่หลุมตื้นหลุมลึก
แล้ว อืม
มันอยู่หลุมของมัน
ครับผม ส่วนหัวหน้าใหญ่เพิ่นกำลังไล่ไล่มาติดๆนะครับนะ ก็นี่นะครับ ต่างหน้าที่กันนะครับ ส่วนน้องลุยก็จะขนอิฐนะครับ ไปส่งฝั่งนู้นนะครับ
พี่นาบอกไว้ บอกว่าอย่างนี้เก็บไว้ให้ลุงเดียวขุดเด้อหลุมนึงลุงเดียวเมื่อก่อน
ตัวไหน
ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนวันนี้แม่เดียว
ฝากไว้ก่อน นะครับอุปกรณ์ท่อก็มาแล้วนะครับนะซึ่ง จะมาทำตรงนี้นะครับซึ่งเป็น รอยที่มี น้ำหยดนะครับ ตรงนี้นะครับตรงท้องเนี่ยท้องตู้คอนเทนเนอร์นี่ครับ เป็นรอยน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวจะทำการเดิน เดินแล้วก็ลงมานี่ แล้วก็จะมาลง ตรงท่อตัวเนี้ยนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับตัวเนี้ย ซึ่งก็จะ พอเดินเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวให้ พี่ปานนะครับ ทำเทปูนโอบนะครับ จะได้หรือเปล่าเท่านั้นนะ เพราะว่า ท่อกับ รูที่ น้ำทิ้งลงมานะมันจะ รูน้ำทิ้งนะจะใหญ่กว่าท่อนิดหนึ่งนะครับ ครับ ซึ่งก็เป็นงานที่ ต้องทำวันนี้นะครับ ส่วนทีมงานลุงศรีนะครับลุงปานนะครับก็ ทำ รั้ว วันนี้ก็ แค่รายละเอียด วันนี้ก็ทั้งวันแล้วนะครับ ต้องทำ แบบ เสารั้วนะครับ โดยนำ แผ่นไม้อัดเก่ามาใช้ใหม่ ซึ่งเป็นการเตรียมการนะครับ ก็ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับสำหรับทีมงานนะครับ ซึ่งต่างคนต่างหน้าที่ต่างทำครับ เมื่อเมื่ออุปกรณ์พร้อมนะครับทุกอย่างมันก็สบายนะครับ จะทำให้ง่ายในการทำงานขึ้น ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม นะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ จะอัปเดตวิธีการทำงานนะครับ ง่ายๆนะครับ ท่านใดที่ดูแล้วนะครับสามารถทำได้ ไม่ยากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ